เลย
ครับ
พี่มาร์คคลิปที่เราทำลูกที่เป็นกระแสไวรัลเรื่องค่าครองชีพเอออันนั้นคือไอเดียเกิดจากอะไรคะถึงไปทำ
จริงๆมันมันเกิดจากผมกับทีมเนี่ยแหละครับจริงๆเราจะเป็นคนแบบใช้ชีวิตไปแล้วก็ชอบคิดในหัวมีคำถามไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนวันหนึงแบบมันก็เกิดเกิดคำถามนี้ขึ้นมาว่าเออเห็นเขากำลังช่วงนั้นเป็นช่วงแบบเลือกตั้งเสร็จแล้วแล้วเขาก็มีนโยบายค่าแรงขั้นต่ำเราก็เลยอยากไปออกไปลองทำดู
เออ
ว่าแบบจริงๆแล้วพอเราไปใช้ชีวิตอยู่จริงๆมันเป็นยังไงบ้างมันพอไหมอะไรเงี้ย
เออ
จริงๆความตั้งใจแรกเรา เราอยากทำเพื่อแบบเหมือนเป็นกระบอกเสียงใหญ่อะ
อืม
แล้วเรา มันก็เป็นไปตามนั้นนะ มันเกิดแบบ community ขึ้นมา แล้วก็มีคอมเมนต์ต่างๆ มาแบบมาบอกถึงความลำบากปัญหาที่เจอในชีวิต ผมก็เชื่อว่าเหมือนเราเป็นเหมือนแบบ ทำหนังสือสรุปให้อะ
เออ
แล้วถ้าถ้าใครแบบเอ่อมีส่วนเกี่ยวข้องหรือแบบเป็นเป็นผู้มีอำนาจที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องเนี้ยผมว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นเหมือนเราสรุปข้อมูลมาให้แล้วเขาก็แค่
อ่า
ไปดูแล้วก็อาจจะทำตรงนี้ให้มันดีขึ้น
เออแล้วตอนที่เราลงไปถ่ายคลิปนั่นคือแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
ทำจริงพิสูจน์จริงเลยว่าค่าครองชีพว่าขั้นต่ำคือค่าแรงขั้นต่ำมันใช้ได้จริงไหม
จริงหมดเลยครับ ครับก็ออกจากบ้านตั้งแต่เจ็ดโมงตามนั้นเลยจนกลับบ้านจนถึงแบบทุ่มสองทุ่มอะไรเงี้ยมันก็เออ มันก็อาจจะไม่ได้เป็นชีวิตผมในประจำวันทุกวันนะครับแต่ว่าเราไปลองใช้แบบนั้นจริงๆเราก็เห็นถึงถึงปัญหาตามคลิปเลยว่ามันเราเจอกับปัญหาอะไรบ้างเราต้องแก้ปัญหายังไงเราต้องวางแผนยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืมบทสรุปก็คือไม่พอเนอะสี่ร้อยห้าสิบบาท
สำหรับในคลิปก็ทะลุทะลุอาจจะเป็นเพราะว่าทีมชวนไปกินหมูกระทะด้วย <laughs> แต่ว่า
อ๋อ
ใช่แต่แต่ผมว่ามันมันมันยังไม่นับพวกแบบเอ่อค่าพัก
<laughs> อ่า
ค่าที่อยู่อาศัยค่าไฟค่าน้ำอะไรอีกอะไรเงี้ยมันก็
เออเออ เออ
อาจจะแบบต้องเอามาคิดด้วยอะไรเงี้ยครับ
เออ
แต่คลิปนั้นก็เป็นประโยชน์ตลอดเลยไอเดียพวกนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆเอ่อทางช่องช่องมีนาคมก็พยายามทำอะไรเงี้ยอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วครับแล้วก็จริงทำมาตลอดสองปีแล้วก็พยายามสอดแทรกแบบให้มันสลับกับวาไรตี้บันเทิงให้มันมีอะไรที่มันสะท้อนสังคมออกมาบ้างเออให้มันรู้สึกว่าเออเราอยู่ตรงเนี้ยเรามีเหมือนเรามีเราเป็นกระบอกเสียงได้เสียงเราดังหน่อยแล้วก็อยากจะรวบรวมปัญหาตรงเนี้ยสะท้อนออกไปคือจริงๆเจตนาของของผมกับทุกคนในออฟฟิศคือคือตั้งใจดีหมดเลยครับ
feedback หลังทำชื่นใจไหมครับเพราะว่า
ชื่นใจมากชื่นใจมากเราแค่รู้สึกว่าเออมัน มันมันเป็นไปตามที่เราเราได้คิดแล้วเรารู้สึกแบบเราได้ช่วยเหลืออะไรเขาบ้างแล้วบางทีแบบผมรู้สึกว่าถ้าไม่มาใช้อ่ะจะไม่รู้จริงๆนะ
เออ
แบบพอเราพอเราไปใช้เรา เราก็ไม่ได้ plan ตรงเนี้ยทั้งหมดทุกอย่างมันคือแบบเราแค่วางว่าวันนั้นเรามีประชุมแต่ว่าทุกอย่างที่มันโผล่ตามมามันคือมันคือสิ่งที่เราเจอแล้วก็เจอรู้สึกถึงปัญหาจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อืม ในมุมของการทำ feedback แบบเรื่องกระแสสังคมเรื่องภาวะการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมาไม่มีผลกระทบอะไรกับเราบ้างไหมลูก
ผลกระทบก็ไม่มีผมว่าเราได้ผมได้เรียนรู้มากกว่าผมได้เรียนรู้แล้วก็แล้วก็เข้าใจ มุมมุมต่างๆมากขึ้นนะแบบบางทีเราเราเอ่อมองน้องๆในออฟฟิศมันก็มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนเราเข้าใจคนอื่นมากขึ้นด้วย
ก่อนตอนทำกลัวดราม่าไหมว่าเออเราเสียดสีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตอนแรก
อืม เอ่อไม่ได้มีเจตนาเสียดสีเลยครับไม่ได้กลัวดราม่าแต่ว่าผมเชื่อว่าเจตนาผมตั้งใจดีแล้วก็แล้วก็แบบอยากจะสะท้อนตัวนี้ออกมาจริงๆว่าแบบเออมันมีมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆตั้งแต่เด็กจนโตเด็กๆผมก็เดินทางโดยรถเมล์อะไรอย่างงี้ตลอดเราก็เจอแล้วก็เอ่อเจอถึงปัญหานี้มาตั้งตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ในมุมเป็นกระบอกเสียงอะไรมาร์ชมาร์ชอยากให้มันมีการปรับปรุงหรือแก้ไขอะไรยังไงอะลูกหมายความว่ามันต้องพัฒนา
อืม
มันต้องเพิ่มได้แล้วค่าครองชีพ
อืม
ค่าแรงขั้นต่ำหรือยังไง
เอ่อจริงๆจริงๆมันมันมันพูดยากนะครับคือจะขึ้นทันทีมันก็มันก็ยากในแง่ในแง่ภาพรวมอะนะครับผมว่ามันมันอาจจะต้องค่อยๆเพิ่มค่อยเป็นค่อยไปแต่ผมเชื่อว่า เอ่อถ้ามันไปค่อยๆไปอย่างพอดีมันมันก็อาจจะทำให้เอ่อ ความเป็นอยู่ทุกของทุกคนก็ดีขึ้นแต่แต่อันเนี้ยมันเป็นมันเป็นภาพใหญ่แล้วมันเกินเกินเกินในในจุดที่ผมอยู่แล้วที่จะทำได้แต่ว่าเราแค่สะท้อนออกไปเราสะท้อนออกไปแล้ว เอ่อคนที่มีอำนาจจัดการหรืออะไรเขาอาจจะไปคิดต่อเห็นถึงปัญหาจากคลิปนี้ก็ไปไปหาทาง เอ่อเปลี่ยนกันต่อไปครับอืม
อย่างน้อยเป็นแบบเหมือนตัวแทนเป็นกระบอกเสียงพูดให้
ใช่ใช่คือจริงๆถ้าไปอ่านในคอมเมนต์จะยิ่งจะยิ่งดีกว่าในเนื้อหาคลิปด้วยนะครับคือ
อืม
คอมเมนต์มันคือมันคือจุดที่เขาไปใช้ชีวิตกันจริงๆแล้วเขาเจอปัญหากันจริงๆในนั้นนะมีรูปรวมมาหมดเลยเขาแบบทุกคนพิมพ์ออกมาด้วยด้วยความที่ เขา เอ่อเจอปัญหาแล้วเขาก็อัดอั้นจริงๆเขาได้เห็นช่องเราเป็นเหมือนเอออย่างน้อยมีมีช่องทางที่ระบายแชร์ความรู้สึกได้เขาก็มาพิมพ์คอมเมนต์ลงในคลิปนั้นครับ อืม
ครับขอบคุณครับพี่มาร์ช
อืมขอบคุณครับ